สวัสดีครับท่านสมาชิกและผู้ที่สนใจในการฟังนิทานธรรมะทุกท่านนะครับนี่คือการเล่านิทานของธนาคารความสุขโดยผมเอ็ดดี้พิทยากรนะครับเป็นประจำทุก ค่ำคืนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ เอาละครับคิดว่ารอสมาชิกเข้าห้องพอสมควรนะครับก็จะ ฝากไว้อ้อฝากไว้อีกเรื่องหนึ่ง อ่ามันมีข่าวเรื่องที่น้องคนหนึ่งที่เป็นดาราเนาะที่ว่าไปแทงแฟนสาวตัวเองตายนะ จริงก็น่าเห็นใจเนาะคือ คือเรื่อง ใครถูกใครผิดเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามนั้นนะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะเราไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อว่าถึงเวลาเนี้ยน้องเขาก็ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกดีที่เขาต้องไปฆ่าคนที่เขา เคยรักอะเนาะได้ชื่อว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องทะเลาะกันไม่ อืมอะไรนะมันมันคุยกันไม่ ด้วยด้วยเหตุผลไม่ได้มันใช้อารมณ์เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ โทสะมันครอบเราเนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัวนะมันก็เลยเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยต้องฝึกไว้นะครับ ฉะนั้นผมถึงพูดบ่อยๆนะว่าหัด มีสติคอยรู้สึกตัวนะคอยระลึกรู้อยู่บ่อยๆนะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ใจเราเป็นยังไงอยู่ใจเรามันมีแรงไหมไม่มีแรงไหมมันทุกข์อยู่หรือมันสุขอยู่ มันดีใจหรือมันเสียใจมันโกรธอยู่หรือมันมีความรู้สึกรักอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ต้องคอยรู้ทันใจเราไว้เรื่อยๆนะนะถ้าถ้าเราไม่ค่อยรู้ทันใจเรามันจะเหมือนใจจะเหมือนลูกโป่งเนาะนะ ใจจะเหมือนลูกโป่งหมายถึงว่าลูกโป่งในเวลาอัดแก๊สเข้าไปเนี่ยมันก็ลอยไปตาม ตามกระแสลมที่พัดอะลมมันพัดไปทางไหนลูกโป่งก็ไหลไปทางนั้นแต่ว่าถ้าเรามีสติเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเหมือนเอาเชือกเอาด้ายไปเส้นหนึ่งไปผูกไว้ เอาด้ายไปผูกลูกโป่งไว้ลูกโป่งมันลอยนะ แต่มันก็จะไม่แบบว่าลอยสเปะสปะเคว้งคว้างไปอะไรเงี้ยนะ ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์หรือว่ากิเลสก็ดีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนลมที่พัดมานั่นนะครับ มันพัดโดนใจเรานะลอยไปทางนั้นทีลอยไปทางนี้ทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราค่อยเราคอย เราคอยกระตุก ไอ้ตัวลูกโป่งหรือตัวจิตเราเนี่ยนะให้มันแบบว่า ให้มันอยู่กับที่กับทางได้พอสมควรมันคงไม่ถึงขั้น เราไม่ได้ฝึกจิตให้ขั้นแบบไม่มีความรู้สึกเลยอะไรเงี้ยนะครับนะ เอ่อเราเราไม่ได้ฝึกแบบนั้นเพราะว่าทำแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติของจิตนะเพียงแต่ว่าเราอยู่กับธรรมชาติของจิตแท้ๆเนี่ยให้ อยู่ให้เป็นแล้วก็อยู่ให้แบบไม่ให้ธรรมชาติของจิตเหล่านั้นเนี่ยมันทำอันตรายจิตซะเองนะครับนะ ก็ยก กรณีศึกษาแบบนั้นมาให้ดูนะครับว่าในชีวิตจริงๆนะผมเห็นอ่านข่าวเนาะเขาก็ ก็มีคุณครูท่านหนึ่งที่เป็นครูเคยสอน น้องคนเนี้ยนะ แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าโอ้ยปกติคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ปกติเป็นคนยังไงก็เรื่องหนึ่งนะแต่เวลาขาดสติเป็นยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหมครับนั้น การฝึกตัวเองให้คุ้นเคยที่จะมีสติเป็นเรื่องจำเป็นนะมัน เราอย่าประมาทเราอย่ารู้สึกว่าชีวิตเราเป็น ปกติดีอยู่แล้วชีวิตเราไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะครับว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรเข้ามาถึงใจเราแล้วมันก็ไป ฉุดเอาไอ้ตัว มานะอัตตาหรือว่ากิเลส โทสะอะไรเงี้ยที่อยู่ข้างในนอนก้นเป็นตะกอนอยู่ใต้ใต้ตุ่มน้ำนะมันจะขึ้นมาฟืบขึ้นมาอะไรเงี้ยนะ เราไม่รู้เพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่ มันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราฝึกสติไว้จนชำนาญเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากนะ อย่างน้อยที่สุดนะครับถึงจะโกรธมากแค่ไหนเนี่ยไม่ฆ่าเขาเนี่ยก็โอเคแล้วนะอ่ะไม่ฆ่าเขาไม่ไปต่อยเขาไม่ไปแบบว่า ไม่ไป ทำร้ายร่างกายกันอะไรเงี้ยผมว่านั่นก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งนะครับนะ แล้วเราฝึกไปบ่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะความโกรธพวกนี้มันจะอยู่กับเราสั้นลงได้นะฝึกเจริญเมตตาไปด้วยคู่กับเจริญสตินะ ทุกวันนี้เราต้องใช้สองตัวนี้เยอะนะครับเราเราอยู่ในสภาวะการที่ไม่ค่อยปกติ สำหรับพวกเรานะแต่มันเป็นปกติของโลกนะนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า บางคนจะรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ปกติเลยจริงๆอ่ะโลกเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ โลกมีช่วงที่ ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วมีช่วงที่ช่วงที่ก็ไม่ได้เป็นแบบเนี้ยอะไรนะแต่โลกโลกอ่ะเป็นตามเหตุและปัจจัยมาตั้งนานแล้วนะครับ เพียงแต่บางอย่างเนี่ยเหตุและปัจจัยมันให้ผลที่ดี เราชอบใจเราก็ว่าโลกนี้ดี บางอย่างเหตุปัจจัยมันให้ผลที่ไม่ดีที่เราไม่ชอบใจเราก็ว่ามันไม่ดีใช่ไหม เเพราะฉะนั้นโลกอ่ะเป็นธรรมดาของมันหลวงปู่ชาท่านยังบอกนะท่านบอกว่าจริงๆทุกอย่างในโลกมันถูกมันถูกอยู่แล้วนะแต่ว่าไอ้ที่ผิดอ่ะมันอยู่ที่ที่ใจเรานะ มันอยู่ที่ความคิดเรานี่แหละมันผิดนะ คือเรามักจะมีความคิดไปตัดสินสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะว่า อันนี้ไม่ดีอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะตามความชอบความพอใจของเราแต่ว่าในขณะที่โลกอ่ะเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามความชอบหรือไม่ชอบของเราหรือของใคร โลกก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัยนะครับ หมดหมดโควิดไปมันก็อาจจะมีเหตุอื่นขึ้นมาอีกนะนี่ก็ต้องพูดให้ฟังว่า ปกติธรรมดาของโลกก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือน เราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกใช่ไหม มันจะไปบอกว่าเราชอบตอนหายใจออกมากกว่าตอนหายใจเข้าแล้วเราจะหายใจออกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องมีทั้งช่วงหายใจเข้ามีทั้งช่วงหายใจออก มีทั้งช่วงเวลาที่อยู่แล้วง่ายๆอยู่แล้วยากๆเนี่ย เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตมาตั้งนานแล้วครับ เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมานะชีวิตมันอาจจะ ไม่ยากมาก ผมจะไปบอกว่าคนไทยนี่มีชีวิตง่ายๆ ก็ไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้เราก็ยากมาแล้วเป็นท่อนๆนะเนาะนะ แต่ว่า จะยากจะง่ายนะจำไว้นะครับชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะนะ งั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับนะมันยากมากนักเราก็กินน้อยหน่อยนะ มันไม่มีให้กินเราก็อดเอานะ เออ <laughs> อดอดเอาเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ดิ้นรนเอาไปนะฮะชีวิตมันจะมีทางไปเสมอละแต่ว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ก็แล้วกันนะครับอ่ะคืนนี้เป็นนิทานชาดกนะครับชื่อว่ามัตตกะภัตตชาดกนะครับ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงปรารภคือเล่าถึงนะครับเอ่ยถึงนะ เมื่อตอนที่มี พระภิกษุท่านสนทนาแล้วก็เข้ามาถามคำถามกับพระพุทธเจ้าอยู่ที่พระวิหารเชตวันนะอยู่ในชานเมืองสาวัตถีนะครับคือพระ คือภิกษุจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็นว่า ผู้คนเนี่ยนะครับ ก็มีพวกที่เขาชอบทำบูชายันอินเดียเนี่ยชอบทำบูชายันนะก็ฆ่าแพะฆ่าวัวเอ้ยไม่ใช่ฆ่าวัวไม่ได้สิฆ่าแพะ <laughs> ฆ่า ฆ่าอะไรดีล่ะ เอ่อฆ่าหมูมั้งอ่าฆ่าหมูฆ่าไก่อะไรเงี้ยนะอ่ะ จนจำนวนมากเนี่ยนะครับเพื่อให้มัตตกะภัตอุทิศญาติทั้งหลายที่ตายไปแล้วมัตตกะภัตหมายถึงอะไรหมายถึงอาอาหารที่เขาถวายแก่นักบวชหรือว่าพระสงฆ์เพื่ออุทิศบุญกุศลแก่ผู้ตายนะครับอันนี้เป็น เราเคยนี่ไหม ไป ทำบุญทำบุญ ให้คนตายอ่ะเขาจะมี อะไรนะ เวลาเขากล่าวถวาย ถวายทานอ่ะจำได้ไหม อิมานิ มัตตกะภัตตานินะสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะอะไรเนี่ยนะมัตตกะภัตตานี้เนี่ยคือคำนี้นะครับก็คือว่า คือ อุทิศไอ้ภัตตาหารทั้งหลายเนี่ยนะ เพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับนะ ทีนี้พระทั้งหลายเนี่ยเห็นมนุษย์ที่ผู้คนที่ทำแบบนั้นเนี่ย ก็เลยทูลถามพระพุทธองค์บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายได้ทำสัตว์ที่มีชีวิตเป็นอันมากให้ถึงแก่ความตายนะแล้วเรียกมันว่ามัตตกะภัตเนี่ย แล้วไอ้ความเจริญในการให้มัตตกะภัตนี้มีอยู่จริงหรือพระเจ้าข้าคือหมายว่า บุญนะนะที่ได้มาจากการ ฆ่าสัตว์ เพื่อไปบูชายัญอย่างเงี้ยนะมันมีอยู่จริงเหรออะไรเงี้ยพระศาสดาก็ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าความเจริญเจริญอย่างไรในปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้ที่เขากระทำด้วยเจตนาว่าพวกเราจะให้มัตตกะภัตคือ ทำไปถวาย นักบวชต่างๆเนี่ยเพื่อจะให้บุญ ส่งบุญนั้นแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่าบุญนั้นไม่มีนะครับบุญนั้นย่อมไม่มี แล้วก็บอกว่าแม้ในอดีตกาลนะในกาลก่อนเนี่ยมีบัณฑิตทั้งหลาย เคยนั่งในอากาศนะแสดงธรรมกล่าวโทษในการทำปาณาติบาตนี้ให้แก่ชนชาวชมพูทวีปทั้งหลายนั้นละกรรมเหล่านี้ไปแต่บัดนี้การกระทำหรือกรรมอย่างนั้นเนี่ยกลับ กลับปรากฏขึ้นอีกเพราะสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อยู่ในสังเขปแห่งภพนะ สังเขปแห่งภพก็ความหมายก็คือว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันมี อายุไขนะในภพภพหนึ่งเนี่ยมันมี แบบจำกัดอะมันมีโดยย่อมันไม่ได้มีตลอดเวลาพูดง่ายๆคือในอดีตเนี่ย มีผู้รู้นะมีผู้มีปัญญาเนี่ยได้นั่งในอากาศแล้วก็แสดงธรรมให้เห็นโทษภัยของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาแล้วจนกระทั่งคนทั้งชมพูทวีปเนี่ย เอ่อเลิกทำกรรมแบบนั้นไปนะแล้วบัดเนี้ยกลับมาทำอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีอายุแค่ ช่วงจำกัดนะฮะพอเราตายไปแล้วเนี่ยความรู้เก่าบางทีเราก็ลืมเราก็ลืมไปแล้วนะว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราเคยรู้อะไรมาบ้างเราเคยเรียนอะไรมาบ้างนะครับนะ แล้วก็เลยทรงนำอดีตนิทานเรื่องในอดีตเนี่ยมาแสดงดังต่อไปนี้ครับทรงเริ่มเล่าว่าในอดีตกาลเมื่อคราวที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในพระนครพาราณสีนะได้มีอาจารย์ทิสาปาโมกผู้สำเร็จไตรเพทก็คือเอ่อเป็นตำราของทางพราหมณ์นะครับไตรเพทเนี่ยจะมีสามตำรานะไตรก็แปลว่าสามนะ มีอาจารย์ทิสาปาโมกที่สำเร็จไตรเพทแล้วคนหนึ่ง มีแนวคิดว่าจะให้มัตตกะภัตนะครับก็คือถวายคือถวายอาหารแด่ ภิกษุสงฆ์หรือว่านักบวชนะที่ตัวเองนับถือเพื่ออุทิศบุญให้แก่คนตายจึงสั่งให้จับแพะมาตัวหนึ่งแล้วกล่าวกับ ลูกศิษย์ทั้งหลายบอกว่า พวกท่านทั้งหลายจงนำแพะตัวนี้ไปยังแม่น้ำแล้วเอาพวงดอกไม้สวมที่คอมันไว้จากนั้นก็เจิมนะประดับประดาแล้วก็นำมาให้เรานะ ลูกศิษย์หรือว่าในตามตำราในพระไตรปิฎกท่านจะเรียกว่าอันเตวาสิกนะครับอันเตวาสิกแปลว่าลูกศิษย์นะ ก็พากันรับคำแล้วแพะพาแพะตัวนั้นไปยังแม่น้ำอาบน้ำให้แพะแล้วก็ประดับประดาอย่างที่อาจารย์สั่งไว้จากนั้นก็พักแพะไว้อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำครับ ส่วนแพะตัวนั้นเนี่ยเกิดระลึกได้ มองเห็นกรรมเก่าของตนที่กำลังจะให้ผลนะครับก็เกิดความยินดีขึ้นมาโสมนัสนะแปลว่ายินดีนะบอกว่าเราจักพ้นทุกข์แล้วในวันนี้นะเลยหัวเราะขึ้นมาดังลั่นเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแพะเนี่ยจะหัวเราะแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะ <coughs> จากนั้นก็กลับคิดขึ้นได้ว่า พราหมณ์นี้ฆ่าเราแล้วจักได้ความทุกข์ที่เราได้รับเนี่ยเอ่อ เหมือนกันนะคือหมายว่าเดิมทีเนี่ย คือแพะเนี่ยมีกรรมเก่าที่จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมาถูกตัดหัวแต่ตอนนี้ เมื่อถูกตัดหัวในชาตินี้แล้วเนี่ยก็จะจบนะคือครบ กรรมเก่าที่มาให้ผลในรอบนี้อย่างจบสิ้นบริบูรณ์นะเราก็จะพ้นละเลยหัวเราะแต่พอนึกได้ว่าพราหมณ์เนี่ยเป็นคนฆ่าเราแล้วก็จะรับไอ้ความทุกข์แบบที่เราเจอเนี่ยสืบต่อไปเนาะก็เกิดความสงสารพราหมณ์นะเลยร้องไห้ครับร้องไห้ด้วยเสียงอันดังเช่นกันนะ ลูกศิษย์ของพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ยจึงถามแพะว่า ดูก่อนแพะผู้สหายนะ อย่าสงสัยนะว่าทำไมแพะถึงพูดได้นะ อันนี้มันเป็นนิทานนะ แล้วก็บอกว่าแพะผู้สหายท่านหัวเราะและร้องไห้เสียงดังลั่นสลับกันไปมาเพราะเหตุใดหนอท่านจึงหัวเราะและท่านร้องไห้เพราะเหตุใดนะ แพะจึงกล่าวว่า ท่านทั้งหลายพึงถามคำถามนี้กับเราต่อหน้าอาจารย์ของท่านเถิดนะ ชายเหล่านั้นจึงพาแพะตัวนั้นไปแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ได้ฟังคำของลูกศิษย์แล้วก็เลยถามแพะว่าดูก่อนแพะนะเพราะเหตุใดท่านจึงหัวเราะและเหตุใดท่านจึงร้องไห้นะ แพะนั้นก็กล่าวแก่พราหมณ์ว่าดูก่อนพราหมณ์นะ เมื่อก่อนในอดีตนั้นเราเคยเป็นพราหมณ์ผู้สัสาธยายมนต์ดุจเดียวกับท่านนั่นแหละนะ จึงมีแนวคิดเช่นเดียวกับท่านว่าจะทำมัตตกะภัต แล้วก็ฆ่าแพะหนึ่งตัวเพื่อทำมัตตกะภัตนั้น และด้วยความที่เราฆ่าแพะตัวนั้นเราจึงต้องถูกการเอ่ออะไรนะคือได้รับกรรมนะต้องถูกตัดศีรษะใน มาแล้วเป็นจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชาตินะฮะ และชาตินี้จะเป็นชาติที่ห้าร้อยของเราซึ่งตั้งอยู่ในที่สุดแล้วคือมันจบแล้วนะครับกรรมที่เราเคยตัดหัวแพะตัวนั้นไปทำบูชายัญเนี่ยนะเราจะหมดละ ส่วนเรานั้นเกิดความโสมนัสขึ้นมานะว่าเราจะได้พ้นทุกข์อันนี้แล้วด้วยเหตุนี้จึงหัวเราะออกมา แต่ที่เราร้องไห้เพราะด้วยความกรุณาท่านด้วยคิดว่า แต่เดิมทีเราเคยฆ่าแพะตัวหนึ่งความทุกข์ที่เราได้รับคือการถูกตัดศีรษะถึงห้าร้อยชาติจึงจะพ้นทุกข์ และในวันนี้ท่านจะฆ่าเราแล้วก็จะต้องได้รับทุกข์เช่นเดียวกับเราคือถูกตัดศีรษะไปอีกห้าร้อยชาติเหมือนเราเราจึงร้องไห้นะฮะ พราหมณ์จึงบอกว่าโอ้ดูก่อนแพะท่านอย่ากลัวเลยเราจะไม่ฆ่าท่านแล้วคือเรางั้นเราฟังแล้วเราไม่ฆ่าแล้วนะอ่า แพะจึงแพะจึงกล่าวว่าพราหมณ์ท่านกล่าวอะไรนะพูดอะไรออกมา ท่านจะฆ่าก็ดีไม่ฆ่าก็ดีวันนี้เนี่ยเราจะไม่อาจพ้นจากความตายไปได้หรอกนะ พราหมณ์นั้นก็กล่าวว่า ดูก่อนแพะเอ๋ยนะท่านอย่ากลัวไปเลยเราจะคอยอารักขาท่านนะคือเราจะคอยอยู่ดูแลท่านเองอยู่ข้างๆนะอ่าไม่ไม่ไม่ทิ้งให้ท่านมีอันตรายนะ แพะบอกว่า ดูก่อนพราหมณ์นะ อารักขาของท่านนั้นมีประมาณน้อยนะคือหมายว่าความพยายามที่จะปกปักรักษาเราของท่านเนี่ยยังไงท่านก็มีกำลังอยู่จำกัดหรอกนะส่วนบาปที่เรากระทำนั้นมีกำลังมากนะคือเวลาที่บาปมันจะให้ผลเนี่ยนะครับ เราจะพยายามปกป้องเราจะพยายาม หนีมันอะนะมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับนะ พราหมณ์นั้นปล่อยจึงปล่อยให้แพะเป็นอิสระนะ แล้วกล่าวว่า เราขอประกาศว่าห้ามใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็อย่า ฆ่าแพะตัวนี้เป็นอันขาดนะจากนั้นก็พาลูกศิษย์นะให้เที่ยว คอยเดิน ล้อมคือว่า ดูแลดูแลแพะไปเรื่อยๆนะคือว่าเหมือนเป็นบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยนะแต่พอ แพะน่ะถูกปล่อย ออกจาก ที่ที่ผูกไว้เนี่ยนะฮะก็ชะเง้อคอครับนะเดินไปเริ่มจะกินใบไม้แทะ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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปแทะใบไม้ที่งอกอยู่หลังแผ่นหินแผ่นหนึ่งครับทันใดนั้นเองก็เกิดฟ้าผ่าลงมาที่หลังแผ่นหินแผ่นนั้นเกิดสะเก็ดหินชิ้นหนึ่งแตกออกมาจากแผ่นหินนั้นแล้วก็กระเด็นลงมาตกลงบนคอแพะที่ชะเง้อแทะใบไม้อยู่และตัดศีรษะแพะขาดออกไปครับนะต่อหน้ามหาชนที่ประชุมกันอยู่ณที่นั้น ในการนั้นเองพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นรุกขเทวดาอยู่ในที่นั้นครับ พระโพธิสัตว์นั้นเมื่อเห็นมหาชน ที่เห็นเหตุการณ์นั้นอยู่นะครับและเลยนั่งขัดสมาธิในอากาศด้วยอำนาจแห่งเทวานุภาพแล้วแสดงธรรมด้วยเสียงอันไพเราะกล่าวว่า หากสัตว์ทั้งหลายพึงรู้อย่างนี้ว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์นะนะ สัตว์ย่อมไม่ควรจะฆ่าสัตว์เพราะว่าผู้มีปกติฆ่าสัตว์ย่อมเศร้าโศกนะนะ พระโพธิสัตว์แสดงธรรมะโดยเอาภัยในนรกมาขู่ด้วยประการอย่างนี้มนุษย์ทั้งหลายฟังพระธรรมเทศนานั้นแล้วเกิดความกลัวภัยในนรกพากันงดเว้นจากปาณาติบาต ครั้นฝ่ายพระโพธิสัตว์แสดงธรรมจบแล้วก็ได้ยังมหาชนให้ตั้งอยู่ในเบญจศีลในศีลห้านะครับแล้วก็จากไปนะครับนะ ฝ่ายมหาชนก็ตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ทำบุญมีทาน ศีลภาวนานะจนกระทั่งตายแล้วก็ไปบังเกิดในเทพนครนะฮะไปเกิดบนสวรรค์นะด้วยผลแห่งทานศีลภาวนานั้น พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ทรงประชุมชาดกบอกว่าภิกษุทั้งหลาย รุกขเทวดาผู้นั้นก็คือตัวตถาคต ในในภพนี้นั่นเองนะครับนะก็เป็นอันจบมตกะภัตตชาดกแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฟังแล้วก็พอได้ กำลังใจในการรักษาศีลห้าบ้างขึ้นมากขึ้นบ้างไหมครับ คุณเพียงแขถามว่าถ้ามีตั้งใจทำบุญอย่างหนึ่งแต่เอามาทำอีกอย่างหนึ่งนี้ได้ไหมคะ คือมันตังเราอะนะ คือถ้าตังเราไม่มีปัญหานะครับมันเราเปลี่ยนเจตนาได้เพราะเราเป็นเจ้าของเงินนะแต่ว่าสมมุติว่า คนอื่นเขาฝากเรามาทำบุญนะสมมุตินะเขาบอกเอาฝากพี่พี่ฝากไปทำหน่อยนึงฝากไปสร้างพระกับคุณเอ็ดดี้หน่อยอะไรเงี้ยนะแล้วเอามาทำสร้างถนนเนี่ยอันเนี้ยต้องบอกเจ้าของเงินก่อนนะฮะต้องให้เขาอนุญาตให้เขา ให้เขา ปวารณานะคือเต็มใจก่อนนะด้วยความเต็มใจก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีนะฮะมันเหมือนกับเรา เราผิดคำพูดกับเขาอะเรารับปากเข้ามาอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งนะครับนะ อ่าจริงมันไม่ได้ผิดมากหรอกแต่ว่า โดยมารยาทและโดยความปลอดภัยนะ เราทำอะไรได้เราก็ทำให้มันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็เลยแนะนำว่าบอกเขาไว้ก่อนดีกว่า อย่าลืมนะครับวันศุกร์ถ้ามีคำถามที่อาจจะต้อง ยาวนิดนึงหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็แนะนำให้รอไปถามวันศุกร์ได้ในช่วงถามตามใจตอบตามจริงนะครับเราให้เวลากันยาวเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเพื่อตอบคำถามอย่างเดียวเลยนะครับมีเรื่องต้องการคำแนะนำความเห็น หรือว่าต้องการคำตอบอะไรบางอย่างที่ตัวเองก็ นึกออกบ้างนึกไม่ออกบ้างไม่แน่ใจบ้างนะครับหรือว่าไม่สบายใจมีอะไรติดค้างคาใจอยู่ก็ส่งคำถามมาทางกล่องข้อความในเพจธนาคารความสุขใน Facebook นะครับแล้วก็วันศุกร์จะรวบรวมไว้ตอบให้ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าคำถามสั้นๆมาถามระหว่างวันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอย่าลืมนะครับคืนนี้มีเรื่องอะไรคาใจไว้อยู่ในระหว่างวันก็อย่าเอาขึ้นไปบนที่นอนด้วยนะครับ อย่าเข้านอนด้วยความกลุ้มใจอย่าเข้านอนด้วยความกังวลนะเวลานอนคือเวลานอนเวลานอนไม่ใช่เวลากังวลนะ เอ่อเราใช้วิธีอะไรครับถ้าเกิดว่าความคิดนั้นมันโผล่เข้ามาในหัวเราระหว่างที่นอนไปแล้วผม ใช้สองวิธีนะบางวันผมนอนดูร่างกายหายใจ แต่ทีนี้ ถ้ามันมันนอนไม่หลับด้วยความที่มันมีเรื่องให้คิดเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยหนึ่งคือรู้ทันว่า ตอนนี้จิตมันมีความคิดมารบกวนนะรู้ทันแล้วก็ทิ้งเรื่องนั้นไปไม่ต้องไปคิดต่อนะครับว่าจะเอาลงยังไงเอ่อทำยังไงจะให้มันหมดไปอะไรเงี้ยเพราะตอนที่เรากำลังหาวิธีจะทำให้มันหมดไปให้มันไม่คิดเนี่ยเรากำลังคิดอยู่นะ ก็คือคิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายกว่านั้นคือเรานอนดูร่างกายหายใจนะครับหรือไม่ก็ภาวนาไปคือบริกรรมก็ได้นะครับบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆหรือสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่เรานึกถึงขึ้นมานะครับนะใช้ได้หมดนะแล้วก็สวดไปเบาๆสวดสบายๆให้ใจมาอยู่กับบทสวดนะอยู่กับคำบริกรรมไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องพยายามจะหลับนะคือให้อยู่กับไอ้คำบริกรรมที่ว่าเนี่ยสบายๆเดี๋ยวก็หลับเองนะโดยไม่ต้องพยายามนะ นะถ้าพยายามจะหลับมันจะมักจะไม่ค่อยหลับนะ ถ้าไม่ได้พยายามจะหลับนั่นแหละนะสังเกตนะเราทำอะไรเพลินๆนะเราจะหลับเช่นอะไรครับนอนดูซีรีส์สมมตินะมักจะหลับนะเอ่ออ่านหนังสือเห็นไหมมักจะหลับเราไม่ได้ตั้งใจจะหลับนะ นั่งสมาธิมักจะหลับใช่ไหมครับสวดมนต์มักจะหลับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะอ่ะทำนองนี้นะครับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะ ฝันดีแล้วก็อย่าลืมตั้งใจรักษาศีลห้าก่อนนอนทุกท่านขอบคุณที่ติดตามกันทุกท่านนะครับพรุ่งนี้มาใหม่สามทุ่มครึ่งเวลาเนี้ยประมาณเนี้ยนะฮะใกล้เคียง ขอบคุณครับสวัสดีครับ